ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงมาเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมรับฟัง การบรรยาย พระไตรปิฎก นะรวบรวมเรียบเรียงโดยท่านพุทธทาสภิกขุ เรื่องพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ภาคหกหน้าห้าร้อยเก้าสิบหก ครั้งมีพระชาติ โยมที่มาฟังวันนี้มีหกคนนะเอามือลง นะเพราะว่าวันนี้เป็นการบรรยายภาคพิเศษนะ มาบ้านบ้านนี้ยังก็แม่
สะอาด
บ้านสะอาดสมศรีนะ บรรยายภาคพิเศษ พระพุทธเจ้าคนว่า ธรรมะเป็นอากาลิโกนะเพราะฉะนั้นการ บรรยายหรือว่าการอ่าน พระไตรปิฎกนะให้อาตมาฟังด้วยให้ญาติโยมฟังด้วยญาติโยมที่อยู่ทางบ้านฟังด้วย พระพุทธเจ้าคนว่า เป็นอากาลิโกธรรมะเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาล ขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำอยู่ที่ไหนก็ทำ ถ้าเป็นไปได้ก็ทำตลอดนะ ทั้งเช้าทั้งเย็นเป็นกิจวัตรนะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ที่บ้าน สะอาด
สะอาดสมศรีค่ะ
บ้านสะอาดสมศรีนะถือว่าเป็น มงคลอันสูงสุดนะที่เราจะได้ บรรยาย พระไตรปิฎกพุทธประวัติจากพระโอษฐ์นะ ก็ขอให้พวกเราอยู่ในความสงบ นะในการที่จะได้ฟัง ในลำดับต่อไป ครั้ง ครั้งมี พระชาติเป็นพระเจ้า มัคคะเทวราช อานนท์ความคิด ความคิดอาจมีแก่เธอว่า ผู้อื่นต่างหากที่เป็นพระเจ้า มัคคะเทวราชในสมัยโน้นอานนท์ เธอไม่ควรเห็นเช่นนั้น เหล่านี้เองได้เป็นพระเจ้ามัคคะเทวราช ในสมัยนั้น อานนท์เรื่องดึกดำบรรพ์มี ที่เมือง มิถิลานี้ มีพระราชานามว่า เจ้ามัคคะเทวะ เป็นพระราชาผู้ตั้งอยู่ในธรรม ประพฤติ ประพฤติราชธรรม ในพราหมณ์และคหบดีในเมืองหลวงและชนบท ย่อมเข้าไปสู่อุโบสถ วันที่ สิบสี่หรือสิบห้าแล ที่แปดแห่งปัก พระเจ้าเมฆะเทวะนั้น เรียกช่าง เรียกช่างกัลบกมาแล้วสั่งว่าเพื่อน ท่านเห็นผมงอกเกิดขึ้นที่ศีรษะเราเมื่อใด จงบอกเราเมื่อนั้น อานนท์ อานนท์ ล่วงมานับด้วยปีเป็นอันมาก ช่างกัลบกนั้นได้เห็นผมงอก แล้วกราบทูลให้ทรงทราบ พระเจ้าเมฆะเทวะรับสั่งให้ถอนงอกด้วยแหนบ แล้ววางใส่ผ้า พระหัตถ์วางวางใส่ผ้าพระหัตถ์ ให้ทอดพระเนตร ครั้นทอดพระเนตรเห็นแล้ว พระราชทานบ้านสวย ให้เป็นให้เป็นบำเหน็จ แก่ช่างกัลบกนั้น รับสั่งให้พระราชาบุตรองค์ใหญ่ มาเฝ้าแล้วตรัสว่า แน่พ่อผู้กุมาร เทวทูตปรากฏแก่เราแล้วงอกเกิดขึ้นบนศีรษะแล้ว กามอันวิสัยของมนุษย์ เราได้บริโภคเสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้ถึงสมัยอันควรเพื่อการแสวงหา เพื่อการแสวง กามอันเป็นทิพย์สืบไปมาเถอะพ่อผู้กุมาร เจ้าจงดำรงตำแหน่งพระราชานี้ ส่วนเราจะปลงผมและหนวดนุ่งห่มผ้าย้อมฝาด ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน อันหนึ่ง ถ้าเจ้าเห็นงอกเกิดขึ้นที่ศีรษะของเจ้าเมื่อใดเมื่อนั้น จงประทานบ้านสวยบำเหน็จให้กับช่างกลบก แล้วชี้มอบหมายตำแหน่งพระราชาแก่บุตร แก่บุตรองค์ใหญ่ให้ดีแล้วจงปมปลงผมและหนวด ของผ้าย้อมฝาดออกบวชจากเรือน ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนไปเถิด เจ้าจงประพฤติ ตามกัลยาณวัตรอันนี้ ตามที่เราได้บัญญัติไว้แล้ว เจ้าอย่าเป็นบุรุษ คนสุดท้ายของเรา กัลยาณวัตรอันนี้ ขาดตอนลงในยุคของผู้ใด ผู้นั้นชื่อว่าเป็นคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลาย ผู้ประพฤติตามกัลยาณวัตรของเรา แน่พ่อผู้กุมาร เราขอกล่าวถึงวัดนั้น กับเจ้าในบัดนี้อย่างนี้ว่า เจ้าจงประพฤติตามกัลยาณวัตรนี้ ตามที่เราได้บัญญัติไว้แล้ว ขอเจ้าจงอย่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายของเราเลย อานนท์ ครั้นพระเจ้า มฆเทวะ ประทานบ้านสวยแก่ช่างกัลบกมอบหมายราชสมบัติแก่ พระราชาบุตรองค์ใหญ่ เป็นอย่างดีแล้ว ก็ปลงผมและหนวดครองผ้าย้อมฝาด บวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน ไปในป่าเมฆะ เทวัน เทวพระวันนี้เอง เธอผู้บวชแล้วนั้น แผ่ความรู้สึก ด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตาไปใน ไปยังทิศที่หนึ่งบ้าง ไปทิศที่สองบ้างทิศที่สามทิศที่สี่ด้วยอาการอย่างเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ เป็นอันว่าเธอมีจิตประกอบด้วยเมตตาอย่างไพบูลย์ยอดเยี่ยม หาที่เปรียบไม่ได้ปราศจากเวรละพยาบาท แผ่ไปทั่วโลกทั้งปวง เพราะแผ่ไปในทิศทั้งปวงเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางโดยรอบ เธอนั้นมีจิตประกอบด้วยกรุณามุทิตาอุเบกขา แผ่ไปทั่วทั้งโลกทั้งปวง เพราะแผ่ไปทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางโดยรอบ แล้วแลอยู่เธอบวชแล้วประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในป่า มัคคะเทวันพระวันนี้เอง ขันพราหมณ์ ขันพรหมวิหารธรรมทั้งสี่ให้เจริญแล้ว ก็เข้าถึงพรหมโลกภายหลัง จากการตายเพราะการทำลายแห่งกาย อานนท์เราแลได้เป็นพระเจ้า เทมะคะเทวะ ในสมัยนั้น อนุชนที่เกิดขึ้นในภายหลัง ได้ประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราได้ตั้งไว้แล้ว แต่ว่ากัลยาณวัตรนั้นจะเป็นไปพร้อมเพื่อความหน่าย ความคลายกำหนัดความดับสนิทความระงับ ความรู้ยิ่งความรู้พร้อมแต่เพื่อนิพพานก็หาไม่ เป็นเพียงเพื่อ เป็นเพียงเพื่อเข้าถึงพรหมโลกเท่านั้น อานนท์แต่ก็ว่ากัลยาณวัตรที่เราบัญญัติไว้ในการนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความหน่ายเพื่อความคลายกำหนัด เพื่อความดับสนิทความระงับ ความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและเพื่อนิพพานโดยถ่ายเดียว กัลยาณวัตรนั้นคืออริยมรรคมีองค์แปด ได้แก่ความเห็นชอบความดำริชอบ การพูดจาชอบ การ การทำการงานชอบการเลี้ยงชีวิตชอบ การระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบดังนี้ ครั้นมีพระชาติเป็น มหาโควินทพราหมณ์ ปัจจสิกขะ เราคง เราคงยังระลึกได้อยู่ในสมัยนั้น เราได้เป็นพราหมณ์ชื่อ มหาโคมหาโควิน เราได้แสดงทางปฏิบัติ เพื่อการ เพื่อการเข้าอยู่ร่วมกันกับพวกพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น แก่สาวกทั้งหลายเหล่านั้น แก่ แก่พรหมจรรย์นั้น หาได้เป็นไปเพื่อความหน่ายความคลายกำหนัดความดับสนิท ความระงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและ นิพพานไม่แต่เป็นไปเพื่อการเข้าถึงพรหมโลกเท่านั้น ปัจจสิกขะแต่ว่าพรหมจรรย์ของเราในบัดนี้ เราเป็นผู้พร้อมเพื่อความเบื่อหน่าย ความคลายกำหนัดความดับสนิทความระงับ ความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและเพื่อนิพพานโดยถ่ายเดียว พรหมจรรย์นี้คืออริยมรรคมีองค์แปดได้แก่ความเห็นชอบ ความดำริชอบพูดจาชอบการงานชอบ ดำรงชีพชอบ เพียรชอบระลึกชอบตั้งใจมั่นชอบดังนี้ ครั้งมีพระชาติเป็น ละทการช่างทำรถ ภิกษุทั้งหลาย ในการดึกดำบรรพ์ยังมีพระราชาพระนามว่า ปเจตนะ ครั้งนั้นพระเจ้าปเจตนะตรัสเรียกช่างทำรถมารับสั่งว่า นี่แน่นายสหายรถการ บัดแต่นี้ล่วงไปอีกหกเดือนสงครามจักมีแก่เรา เจ้าอาจทำล้อใหม่คู่หนึ่ง ให้เราได้หรือไม่ ช่างทำรถ ทูลรับต่อ พระเจ้า ปะ ปะเจตนะว่า ขอเดชะ ข้าพระองค์อาจทำได้ พระเจ้าข้า ครั้งนั้นแหลช่างทำรถทำล้อข้างเดียวสิ้นเวลาหกเดือน ย่อน ย่อนอยู่หกวัน พระเจ้าเปตนะ ตรัสเรียกช่างทำรถมารับสั่งว่า แน่นายสหายรถการ นับตั้งแต่ล่วงไปหกวันสงครามจะเกิดขึ้นแล้ว ล้อรถคู่ใหม่สำเร็จแล้วหรือ ช่างทำรถทูลว่าขอเดชะ โดยเวลาหกเดือน หย่อนอยู่หกวันนี้ล้อจะสำเร็จ ล้อ ล้อสำเร็จได้ข้างเดียวพระเจ้าข้า พระราชารับสั่งว่าแน่สหาย รถการ ก็เจ้าอาจทำล้อข้างที่สองให้สำเร็จโดย ใช้เวลาเพียงหกวันนี้ได้หรือไม่ ช่างทำรถทูลว่าขอเดชะ ข้าพระองค์อาจทำได้พระเจ้าข้า นี้เอง ช่างทำรถได้ทำล้อ ข้างที่สองสำเร็จโดย ใช้เวลาเพียงหกหกวัน เขาถึงนำล้อคู่ใหม่มาเข้าเฝ้า พระเจ้า ปะเจตนะ ครั้งไปถึงเวลากราบทูลว่าขอเดชะ นี่ ข้าพเจ้า ล้อคู่ใหม่ของพระองค์สำเร็จแล้ว พระราชารับสั่งว่า สหายลดการ ล้อข้างที่ทำแล้วหกเดือนหย่อนหกวัน กับล้อที่ทำแล้ว ในหกวันนี้ต่างกันอย่างไร เราไม่เห็นความต่างกันของมันที่ตรงไหน ช่างทำรถทูลว่า ความต่างของล้อทั้งสองมีอยู่พระเจ้าข้า ขอเชิญพระองค์ทรงทอดพระเนตรความต่างกันของล้อเถิด ว่าแล้วช่าง <coughs> ว่าแล้วช่างทำรถก็หมุนล้อ ข้างที่ทำข้างที่ทำแล้วหกวัน ให้กลิ้งไปมันกลิ้งไปพอ สุดกำลังหมุนแล้วก็ตะแคงล้มลงดิน <coughs> แล้วเขาหมุนล้อข้างที่ทำหกเดือนหย่อนหกวัน ให้กลิ้งไปมันกลิ้งไปโดยสุดกำลัง แล้วก็ตั้งตรงอยู่ได้ <coughs> ราวกระติด ราวกระติดอยู่กับ